สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการอร่อยคลับนะครับ
อร่อยครับศูนย์รวมความอร่อยที่คุณสัมผัสได้เย
ถูกต้องแล้วนะครับ แล้ววัน้นี้นะครับก็เจอกับเราสองคนเช่นเคยนะครับ เป็นพิธีกรประจำรายการของเรานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือเจไดนะครับเศรษฐศิษย์ลิ้มกสิเดชและ
ค่ะ แล้วก็น้องแพรสุดสวยค่ะโอ้โหไม่น้อยหน้า
โอ้โห
เอาไงล่ะ
ขนาดนั้นเลยนะครับอ่ะทุกๆวันศุกร์แบบนี้นะครับ
ค่ะ
ก็กลับมาเจอกันแล้วก็เป็นรายการสดด้วยนะครับ ทุกเที่ยงถึงบ่ายโมงนั่นเอง
บ่ายโมงค่ะก็รายการสดๆโทรเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ เก้า สาม นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเปิดเจอเราในวันอื่นเนี่ย ก็แสดงว่าเป็นเทปที่รีรันของวันศุกร์ที่แล้วเนาะ
ใช่นะครับอ่ะสำหรับตอนนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ
ค่ะ
สิ่งแรกที่ต้องทำกันก็คือเข้า Facebook นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช foodplanet tv นะครับ สามารถเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกคลับของเราได้นะครับ แล้วก็มีของรางวัล
ค่ะ
ทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับที่อ่า
มีโอกาสพิเศษต่างๆเยอะแยะมากมาย มาร่วมเล่นเกม ร่วมตอบคำถาม อย่างตอนนี้กิจกรรมประจำเดือนของเราคือ
คือการพาไปรับประทานอาหารญี่ปุ่นนะครับที่ร้าน
ค่ะ ไคเซนซูชิแอนด์ฮิบาชินะคะ
อ่า ฮิบาชิ
ซึ่งเมนูทั้งสามอย่างที่เรานำมาเป็นคำถามเนี่ยที่คุณผู้ชมต้องตอบเนี่ย
ครับ
คือเป็นเมนูที่จะต้องสั่งล่วงหน้า สาม วันด้วยกันสาม
ถูกต้อง
อย่างล่วงหน้า สาม วันนะคะ พิเศษมากๆนะคะ คุณผู้ชมที่ตอบคำถามถูกนะคะ สำหรับคำถามว่า
คำถามว่าสามเมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะครับ แค่นั้นเองนะครับก็จะได้
ค่ะ
รับบัตรรับประทานอาหารมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ แค่สองท่านเท่านั้น ยังไงก็รีบด่วนที่สุดละกันนะ
ค่ะ
อย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์กันก่อนละกันนะครับ วิธีการง่ายมากๆเลยนะครับ ผมแนะนิดนึงสำหรับใครที่เอ๊ะเมนูอะไร ในนั้นเนี่ยถ้าเข้าไปใน Facebook Fanpage แล้ว ผมเชื่อว่ามีหลายๆคนเข้าไปตอบอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ไป copy คำตอบเขา
นั่นไงหูไปบอกใบ้เขาอีกอะเฮ้ยแต่ว่าถ้าก๊อปปี้ผิดนี่ก็ผิดเลยนะ
ง่ายสุดๆไหม
ก็อดนะหมดสิทธิ์ตอบได้ครั้งเดียวนะแก้ใหม่ไม่ได้นะคะ
อืม อ่า ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะครับอ่ะสำหรับวันนี้นะครับเรามีประเด็นเรื่องราวที่จะมาโทรพูดคุยกันแบบสดๆด้วยนะครับทางศูนย์สอง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สี่ศูนย์สาม สามสี่เก้าสาม
สามสี่เก้าสามค่ะ ก็เปิดคลับมาเราก็เลยมีคำถามนะคะ มาถามคุณผู้ชมเลยละกันนะคะ
ใช่
ถามว่าไข่นะคะนำไปทำเป็นอาหารอะไร โดนใจคุณผู้ชมมากที่สุดค่ะ
โทรมาแชร์แล้วก็ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับเอาอย่างเราสองคนกันก่อนดีกว่านะอย่างผมเนี่ยถ้าไข่ที่ผมคิดว่าทำแล้วอร่อยที่สุดคือง่ายมากเลยนะเขาเรียกว่าไข่คนหรือไข่คุกไม่รู้เหมือนกัน
เออ ค่ะ ไข่เป็นไงคะ
คือทำทำเป็นอ่ะอันนี้คือทำง่ายมากๆตอกไข่ลงกระทะเสร็จปั๊บเอาตะหลิวอะตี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 ให้เละๆใส่แม็กกี้แล้วก็ใส่พริกไทยแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยแล้วก็ตักกินโอ้โหอร่อยมาก
คุณติ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยแค่นี้
ข้าวจานเดียวไม่อยู่อ่ะเชื่อผม
ต้องไข่ฟองเดียวไม่อยู่ดีกว่า พี่ใช้เป็นโหลป่ะ
ผมใช้สี่ครับ
นี่คือเล่นฟิตเนสหรือเปล่ากินสี่
มันอร่อยครับ
กินเยอะนะสี่อ่ะ
ใช่แล้วค่อยไปออกกำลังกายเอาทีหลัง
เออแต่ถ้าของแพรนะคะถ้าไข่จริงๆแล้วไข่มันก็คือเป็นเมนูที่เขาเรียกว่าง่ายอะหาซื้อง่าย่ใส่ไว้ในตู้เย็นแล้วก็จะทำอะไรก็คือได้หลายเมนูแล้วก็ง่ายมากแต่ว่าที่ชอบนะคะคืออันนี้ไม่ได้ทำเอง
ใช ครับ
ชอบไข่ที่มันมีหมูสับกับน้ำพริกเผาที่มันผัดๆรวมกันมันเรียกว่าอะไรนะ
อ่า ไข่ระเบิดเปล่า
ไข่ระเบิดเหรอ
ที่เคยไปกินตามสัญญาน่ะใช่ไหม
<laughs> เออไม่รู้เหมือนกันน่าน่าจะใช่นะเออไข่ระเบิด
เออที่มันเหมือนเป็น เหมือนเป็นไข่ดาวแล้วเขาก็จะมีแบบหมูสับบ้างแฮมบ้างอะไรเงี้ย
มีหมูสับมีเออแล้วก็มีน้ำพริกเผา
อ่า
อันเนี้ยอันเนี้ยชอบ
แล้วแต่สูตรนะครับว่าใครอยากใส่อะไรลงไปนั้นเนี่ยแล้วก็มาราดข้าวนะครับเขาเรียกว่าไข่ระเบิด
ค่ะ เออไข่ระเบิดนะเดี๋ยวจำ <laughs> ที่บ้านเรียกไข่อะไรนะไข่น้ำพริกเผา
เออจำไว้จำไว้อันนี้จำให้ขึ้นใจเลย โอ้โหตรงตัวมากๆนะครับ
<laughs> พี่เขาไข่น้ำพริกเผาที่หนึ่ง
ครับเอาเป็นว่ายังไงเนี่ยหัวข้อวันนี้ก็คือไข่นำไปทำอาหารชนิดไหนแล้วโดนใจที่สุดนะครับสำหรับคุณผู้ชมทุกคนก็สามารถโทรเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับที่เบอร์
ได้ไข่ระเบิดอืม ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ เก้า สาม และของรางวัลของเราวันนี้ครับ นี่เลยนี่ครับ
ค่ะ เสื้อยืดนะคะจาก Food Planet นะคะก็มีทุกไซส์เลยนะคะให้คุณผู้ชมได้เลือกกันให้ใส่ได้ตามสบายเลยนะคะก็สวยมากๆสีเทานะคะก็ใครโทรมาพูดคุยกับเราก็ได้รับเสื้อตัวนี้ไปเลยนะคะ
ใช่ ง่ายมากๆครับอ่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้เราก็เปิดคลับของเราขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่
เราก็มีเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมละกันนะคะพูดถึงเรื่องไข่
ครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการปอกไข่ ยกมือเลยว่าเคยมีเหมือนกันตอนเมื่อก่อนไม่รู้ว่าแบบจะทำไงคือปอกมามันก็แบบเละเทะมันจะมีไอ้เปลือกเล็กๆอ่ะมันจะลงไปในชามของเราด้วยแล้วมันก็แบบเอาออกยากอะไรเงี้ยเออกินเปลือกไปด้วย
อืม อืม อ่าฮะคือกินเปลือกไปด้วย ก็อร่อยดีนะ
แคลเซียมเหรอคะ
<laughs> ถูก
<laughs> ไม่ดีมั้งบางทีเปลือกไข่มันมีแบบขี้ <laughs> ขี้ดินขี้อะไรติด
จริงวันนี้เนี่ยผมมีวิธีการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปดู
แคลเซียมครบ
วี ที อาร์ กันนะครับวิธีการปอกไข่เขาปอกกันยังไงนะครับสำหรับ วี ที อาร์ ตัวนี้เนี่ยเคล็ดลับมาจากที่ร้านข้าวขาหมูชาญเทคนิคนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราไปเอามาจากรายการพ่อครัวหัวปั่นของเราเนี่ยแหละที่ไปถ่ายมานะครับทางช่อง
ค่ะ
Foodplanet ที วี ของเราที่ซอยประชาราษฎร์สามนะครับใกล้ๆกับท่าน้ำนนท์จังหวัดนนทบุรีนั่นเองลองไปดู
ค่ะ
วี ที อาร์ กัน
ค่ะ นี่คือไข่อะไรสีขาวไข่เป็ด
อ่า นี่ ไข่ไก่ไข่เป็ด ขอบคุณครับ แจ็คเก็ตตัวนี้ใส่แล้วร้อน ไม่มีรูระบาย
โอ้โหทำไวมากดูไม่ทันเลยอ่ะ
เนี่ย อ่ะมาดูไม่ทันไม่เป็นไรผมมีอุปกรณ์ตรงนี้มาช่วยเท่าที่ผมสังเกตเห็นนะครับสำหรับร้านนี้เนี่ยเทคนิคของเขาคือเอาไข่ไปแช่น้ำ
ค่ะน้ำอะไรอ่ะ
นะ น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยแหละไข่ต้มไปแช่น้ำ
เย็นไหมน้ำเย็นน้ำร้อน
นะ
น้ำเย็นนะ
ปกติคือแช่ให้เปลือกมันรู้สึกว่าอ่อนนุ่มขึ้นอะไรเงี้ยมันจะได้แกะง่ายแล้วก็เขาจะใช้ช้อนนะครับในการรีดออกอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูดีกว่า
จริงเหรอ เออน้ำธรรมดาเลยนะ เอาเอาเอางี้ดีกว่าคือเมื่อกี้เขาบอกว่าปอกไข่ใช้เวลาเท่าไหร่นะสิบวินาทีใช่ไหม
สิบวินาที
พี่เจไดปอกเป็นไหมปกติถามก่อน
ได้ ได้
ได้แต่ไม่เร็วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเร็วกว่าเขาหรือเปล่าเขาโปรอ่ะ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมาลองดูอ่ะเปลี่ยนวิธีจากปอกไข่แบบเดิม
อ่ะขอขอ
อ่ะอย่างคุณเจไดนะคะมาเป็นสิบวินาทีจะทำได้ไหมนะคะ
ครับ นี่นะครับถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณนะ
อ่ะ อ่ะเอานี่นี่นี่ให้คุณผู้ชมเห็นด้วยดีกว่า
อ่ะ นี่นะครับ
อ่า
เอาแบบชัดๆเลย ทางนี้นะฮะ
ไข่นะ
นี่วิธีการจับช้อนนะครับถ้าเริ่มแล้ว
ค่ะ ไป สี่ ห้า หก เจ็ด
เฮ้ยเร็วไปปะเนี่ยฮะ
แปด เก้าสิบเอ้ยเก้าเอง
เป็นไงธรรมดาที่ไหนล่ะลองไหม
อันนี้คือไข่ต้มเอามาแช่น้ำนี่คือน้ำน้ำไม่ไม่อุ่นนะน้ำน้ำธรรมดาเลยนะคะเก้าวินาทีโอ้โหเก่งมากนะคะปกติทำไม่ได้แพรทำไม่ได้เลยนะแพรจะเหลือแบบว่าไอ้เศษเปลือกไข่อะ
ใช่ น้ำเปล่าน้ำธรรมดาเลย อืม มันเป็นเทคนิค บางที
กินเข้าไปกรุบกรุบกรอบกรอบอร่อยดีเหมือนกัน
เอ่อ อันนั้นยังดียังเหลือนะครับบางทีปอกเข้าไปถ้าเราไม่ชำนาญเนี่ยวิธีนี้นะครับมันจะทำให้เนื้อไข่หายไปด้วยนะ
<laughs> อดกิน
ใช่นะครับก็
ค่ะ
ลองเอากลับไปทำได้นะครับสำหรับวิธีนี้นะครับก็เอามาฝากกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะว่าใครที่มีเคล็ดลับนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของการทำอาหารนะครับเคล็ดลับวิธีการอะไรก็ได้หรือว่าจะเป็นวิธีการปอกไข่แบบนี้ใช่
ค่ะ ค่ะก็ อืม มีเทคนิคง่ายๆอะไรแบบว่ามาแบ่งปันกับพวกเราบ้างดีกว่าเผื่อเราจะได้ทำอาหารกันได้ไวขึ้นทำได้เก่งขึ้นอร่อยขึ้นอย่างนี้เนาะ
ใช่นะครับ ถูก ถูกนะครับก็เข้ามาแชร์กันใน Facebook Fanpage ของ
ค่ะ
Foodplanet ที วี ได้นะครับแล้วก็จะรับเสื้อ Food Planet สวยๆไปเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับมาถึงอีกหนึ่งกิจกรรมกันบ้างดีกว่าเป็นเรื่องราวของการประชาสัมพันธ์นะครับสร้างจิตสำนึกการใช้พลังงานผ่านสื่อแอนิเมชันนะครับกระทรวงพลังงานนะครับตอนนี้เนี่ยเขาขอเชิญชวนน้องๆภาคอีสานนะครับหรือว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะครับร่วมกิจกรรมนี้เรียกว่ากิจกรรมที่มีชื่อว่ารักพลังงานให้ก้องโลกนะครับครั้งนี้เนี่ยก็จะพบกับนิทรรศการนะครับสามสิบวิธีการบอกรักโลกนะครับแล้วก็การใช้พลังงานทดแทนด้วยสนุกกับกิจกรรมมากมายแล้วก็มีของรางวัลมากมายด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้ชมแอนิเมชันด้วยนะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันนะครับเรื่อง
อืม แอนิเมชันค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
Echo จิ๋วก้องโลกนั่นเองซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับว่าเขาจะจัดกันที่ไหนบ้างนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยศูนย์
ค่ะ
แปด หกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สามนั่นเอง
อืมค่ะตอนนี้ก็กำลังเป็นเทรนด์ของเด็กๆนะที่อนุรักษ์พลังงานเพราะภาพยนตร์เรื่องนี้นะเป็นส่วนหนึ่งเลยนะเด็กๆที่ไปดูแล้วก็จะ
เป็นแรงบันดาลใจ
อ่าเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการรักธรรมชาติอนุรักษ์พลังงานมากขึ้นนะคะก็เป็นภาพยนตร์ที่ดีมากเลยอ่ะมา
ใช่ ถูกต้องนะครับอ่ะ ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับมีหนึ่งสายเข้ามาแล้ว
อ้าวเหรอ
เราลองไปพูดคุยกันก่อนดีกว่านะครับว่าเมนูไข่เมนูไหนที่โดนใจที่สุดสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ดาวรุ่งครับ
ชื่อดาวรุ่งครับ
ครับ
โอ้สุดยอดมากชอบชื่อเลยนะ
โห
อยู่โทรจากที่ไหนครับ
ชอบทานไข่ดาวแน่เลย
โทรจากที่ไหนครับผม
อุตรดิตถ์ครับ
ที่ไหนนะครับ
อุตรอุตรดิตถ์ครับ
อุตรดิตถ์โอ้ย
อุตรดิตถ์โอ้
ไกลด้วยนะครับอ่ะวันนี้มาบอกกันหน่อยดีกว่าว่าเมนูไข่เมนูไหนที่โดนใจที่สุดครับ
ไกลมาก
ตุ๋นไข่ครับ
ตุ๋นไข่
ครับ
คือเหมือนเหมือนไข่ตุ๋นธรรมดาไหมครับ
ที่อยู่ในถ้วยใช่ไหม
เราเป็นนึ่งครับ
อ๋อเอาไปนึ่ง
อ่าไข่ตุ๋นก็เอาไข่ไปนึ่ง
ครับ แล้ว
อ่าทำไมถึงชอบเมนูนี้ครับ
ครับ แบบว่ามันกินน้ำหน่อยดีนิ่มดีครับ
อ๋อนิ่มเออจริงๆนะไข่ตุ๋นเนี่ยเสน่ห์ของเขาก็คือแบบว่า
ทานง่ายด้วยนะ
เหมือนเยลลี่ผมว่า
อันนี้ดีอันนี้
ใช่นะครับอ่ะโอเคโทรเข้ามาร่วมสนุกแบบนี้ก็รับเสื้อไปเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณดาว
ครับขอบคุณ
ครับผม
รุ่งสวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะอืม
ง่ายๆเลยนะครับอ่ะ
ไข่ตุ๋นชอบเหมือนกัน
อืม
ใส่แม็กกี้เหมือนกันอร่อยง่ายนะคะ
นะ ผมชอบกินแบบรสจัดๆเค็มๆอยู่แล้วอ่ะอีกหนึ่งข่าวของน้องแพรดีกว่า
ค่ะ ก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบทานช็อกโกแลตชอบทานของหวานนะคะตอนนี้นะคะไอศครีมแมกนัมเนี่ยก็เปิดตัวนะคะความฟินสองรสชาติล่าสุดนะคะก็คือช็อกโกแลตสตรอเบอรี่และช็อกโกแลตบราวนี่นะคะมาเอาใจคนรักช็อกโกแลตกันนะคะก็จะไปชิมกันได้นะคะที่ร้านแมกนัมเดอะช็อกโกแลตเทียชั้นหนึ่งสยามเซ็นเตอร์นะคะและนอกจากนั้นค่ะก็ยังมีการเปิดตัว
ครับ
King and Queen of Magnum คนใหม่นะคะก็คือพี่อนันดาเอเวอริงแฮมแล้วก็น้องยาย่าอุรัสยานะคะก็จะมาร่วมสร้างประสบการณ์ผ่านโฆษณาออนไลน์แบบ romantic comedy นะคะ
นี่เลยเขาเพิ่งเปิดตัวกันไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเองนะ
ค่ะ
ยิ่งใหญ่มากๆนะครับสำหรับใคร
ไปมาหรือเปล่า
ผมยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยแต่ผมเล็งๆไว้อยู่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ร้อนมาก
อืม
ก็อยากจะไปลองอพวก ไอศครีมอะไรพวกนี้เนี่ยนะมันน่าจะคลายร้อนได้นะครับตอนนี้เนี่ยผมว่าเรามี
ค่ะ
วี ที อาร์ นะครับสำหรับ โฆษณาตัวนี้ด้วยเดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าว่าเจ๋งแค่ไหน
ค่ะ
เป๊ะทั้งคู่ รถติด
ไหนว่าจะมารถไฟฟ้าไง
รู้ใจจังเลยนะคะ
แล้วเมื่อไหร่จะอนุมัติตำแหน่งคนรู้ใจสักทีล่ะ ผมคิดว่าเราสองคนควรจะมาลอง
ทุกปัญหามีทางออก
นี่มันอะไรกันอ่ะ ไอ้นี่ใครเนี่ยมึงด้วยเหรอใคร
เอาละครับสำหรับตอนนี้นะครับก็ได้ดูกันไปแบบว่าเรียกน้ำย่อยก่อนแต่ถ้าใครที่อยากดูเต็มๆลองเข้าไปดูใน
โอเค ค่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
YouTube แล้วกันนะครับ
พี่อนันดาน่ารักมากเลยอ่ะเหมาะมากเลยกับเป็นพรีเซนเตอร์เป็น
แหม เอาแล้ว
King of Magnum
นะ
มันกลมกล่อมมากเลยอ่ะอันนั่นไง
ยาย่าก็น่ารัก ครับผมอ่ะสำหรับเบรกนี้นะครับก็
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปพักกันแป๊บหนึ่งนะครับแต่เบรกหน้ากลับมานะครับผมว่า
ค่ะ เป็นเรื่องราวของการปลูกผักปลอดสารพิษทานนะคะอืมจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาชมกันค่ะ
ใช่